วัสดีครับผม วันนี้ก็มาแหลงเกี่ยวกับเรื่องมรดกกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ เหมือนที่เราก็เคยจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือกรณีที่พ่อกับลูกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าพ่อเป็นอะไรไปนะครับผม ทีนี้ลูกเนี่ยมีสิทธิ์จะรับมรดกของพ่อได้ไหม โดยหลักมันก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าพ่อเนี่ยได้รับรองแล้ว การรับรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียเลี้ยงดู การให้ใช้นามสกุล การแจ้งเกิด หรือแสดงพฤติการณ์ต่างๆ นะครับ ว่าให้บุคคลภายนอกเข้าใจว่านี่นะครับ ลูกเรา อะไรแบบเนี้ย แบบนี้เขาเรียกว่าบิดาได้รับรองแล้วนะครับ ถ้าบิดาเกิดซีเบงไปนะครับผม ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนั่นเอง เป็นทายาทโดยธรรมนะครับนะ ภาษากฎหมาย แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้คนที่เป็นอะไรไปก่อนเนี่ยเป็นลูกครับ ไม่ใช่พ่อ แบบนี้พ่อเนี่ยจะมีสิทธิ์รับมรดกได้ไหม ถือว่าเป็นบิดามารดาในทางกฎหมาย เป็นทายาทโดยธรรมเนี่ย มีสิทธิ์จะรับมรดกของลูกเนี่ยได้ไหม ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันมีกฎหมายบัญญัติไว้เลยนะครับผม ว่าให้ลูกเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อในฐานะผู้สืบสันดาน แต่ไม่มีกฎหมายนะครับ เขียนว่าพ่อเนี่ย ถ้าเป็นพ่อที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ให้มีสิทธิ์รับมรดกของลูก เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยต้องตีความเป็นว่า เมื่อลูกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเสียชีวิตไปก่อนพ่อ พ่อไม่มีสิทธิ์รับมรดกของลูกนะครับผม ตรงนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ